สวัสดีนะครับมิตรรักแฟนบอลทั้งหลายของเอเนาะ วันนี้วันที่ 26 นะครับก็ มีบอลอยู่หลายคู่เหมือนกันนะก็จะเป็น เกี่ยวกับการพวกเกี่ยวกับ Play Off อะไรเงี้ยจะเป็นส่วนใหญ่นะครับก็ เราลองมาดูกันดีกว่าวันนี้เฮียเคอัดคัดมาให้3คู่เด็ดๆแจ่มๆเลยนะ ไปที่คู่แรกนะครับโอแซกับแซงแองเตียนนะครับผมลีกเอิงฝรั่งเศสนะตรงนี้ลีกเอิง2นะครับลีกเดอร์นะครับ บอกเลยว่าโอแซเนี่ย ก็ ผลงานดีนะครับโอแซเนี่ยเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้แข็งแกร่งอยู่แล้วเนาะนะครับผิดกับแซงไอเตียนเนี่ย เป็นทีมที่เล่นทีมเยือนไม่ดีนะครับ วันนี้โอแซเนี่ยมาต่อปอนะครับก็ต้องบอกว่าผลงานเจ้าบ้านดูดีมีทรงกว่านะครับเพราะอยู่ในหัวตารางเลยนะครับผมต้องการชนะเพื่อโอกาสเลื่อนชั้นลีกสูงสุดนะผลงานแรงดีไม่มีตกบอกเลยว่าคือคนมันอยากจะเลื่อนชั้นเนาะ ฝั่งทีมเยือนเซงไอเตียนผลงานย่ำแย่นะยังติดโซนเพลย์ออฟอยู่เลยนะครับผลงานหลังก็ตามสภาพแพ้รวด4เกมนะครับ มาเสมอในเกมล่าสุดแค่นั้นแหละ ก็ต้องบอกเลยว่าทั้งสองทีมนะมองมุมไหนก็ตามเนี่ยเจ้าบ้านโอแซเนี่ย ห่างไกลนะครับผม กับฟอร์มนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเจ้าบ้านเนี่ยกินแน่วันนี้นะครับต่อแค่ต่อปอยอาจจะขยับไปครึ่งลูกเนาะแต่ก็ให้อยู่เจ้าบ้านนะวันนี้นะคู่นี้ให้อยู่โอแซเจ้าบ้านนะครับผม คู่ที่2นะข้ามไปที่เอเวอร์วิดีซีเนเธอร์แลนด์นะครับก็คือ ลีกของฮอลแลนด์เองนะครับระหว่างวิสเทสนะครับผมพบกับอาเซ็กซ์อักมานะครับ ก็คู่นี้ ผัดกันแพ้กัดผัดกันมาชนะนะครับก็ส่วนมากจะเป็นบอลเจ้าบ้านนะ บอลเจ้าบ้านจะได้กินตลอดนะครับ ก็ นัดล่าสุดเนี่ยวิสเทสเสมอกับ ชนะอูเทสได้นะครับก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมสำหรับเจ้าบ้านนะแต่อักมาเนี่ย บอกเลยว่าเป็นทีมที่เล่นในบ้านดีนะแต่เป็นทีมเยือนไม่ดีเลยนะครับทั้งคู่เนี่ย ไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับ ทั้งวิสเทสแล้วก็อักมานะครับก็ ถ้าไปยูโรป้ากันนะครับทั้งสองคู่นะแต่ว่าต้องมีสิทธิ์ไปเพย์ออฟนิดนึงไปเล่นยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์นะทั้งคู่เลยนะครับ วันนี้ ราคาเสมอนะวิสเทสกับอักมาเนาะก็ต้องบอกว่าให้อยู่อักมานะครับเพราะว่าเทียบดูจากฟอร์มการเล่นแล้วเนี่ยหรือว่า head to head แล้วไอแซคอักมาเนี่ย ต้องบอกว่าดูดีกว่า นะครับอักมาดูดีกว่า ก็ให้อยู่ทีมเยือนไอแซคอักมานะครับคู่นี้นะ ข้ามไปกันที่สแกนดิเนเวียนะครับระหว่างนอร์เวย์ครับนอร์เวย์ลีกครับระหว่างโรเซนบอร์กจะพบเฮากูเซอร์นะครับผม ก็ต้องบอกเลยคู่นี้เนี่ย เน้นเสมอช่วงหลัง 3 นัดหลังนี่เสมอ 0-0 หมดนะครับ แต่ว่าโรเซนบอกเจ้าบ้านเนี่ยถือว่าโหดมากนะครับโหดโหดทั้งคู่ดีกว่า เฮาเกซุนก็โหดนะครับแต่ว่าถ้าให้มองช่วงหลังๆเนี่ย โรเซนบอกเนี่ย ถือว่าทำผลงานได้ดีไหมก็ดีนะแต่พอมอง head to head แล้วเนี่ยทั้งคู่เนี่ยไม่ค่อยยิงกันยิงกันน้อยมากนะครับวันนี้โรเซนบอกเจ้าบ้านมาเปิดอยู่ที่ลูกควบนะครับ เฮียบอกเลยว่าจากสถิติย้อนหลังแล้วอ่ะ ไม่เคยแพ้กันเกินลูก ยิ่ง3นัดหลังสุดเนี่ยเสมอด้วยนะครับให้อยู่ทีมเยือนนะครับเฮาเกซุนเนาะไม่แพ้กลับบ้านแน่นะครับผม แล้วก็มีคู่แถมนะนอร์เวย์เหมือนกันเนาะก็ไปที่กับ ชาบอบนะครับผม เปิดบ้านพบกับโมนะครับผมคู่นี้ ชื่อชั้นก็อาจจะเป็นโมเนาะที่ดีกว่านะครับก็ เจ้าบ้านมีราคาเสมอนะครับชื่อชั้นต่างๆมา head to head หรือว่าฟอร์มการเล่นที่ เริ่มกระเตื้องเข้ามาของโมนะครับต้องบอกว่าน่ากลัวมากนะครับจะเป็นทีมเยือนหรือว่าเป็นทีมเหย้าก็น่ากลัวทุกนัดนะครับระหว่างโมนะครับคู่นี้ให้อยู่โม ทีมเยือนนะครับ ก็ไงก็ขอฝากกิจกรรม ลุ้นทายผล ศึกชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกวันเสาร์นี้ด้วยนะครับก็ ระหว่าง ลิเวอร์พูลพบกับเรอัลมาดริดนะครับผมเข้าไปคอมเมนต์ได้นะทายผลสกอร์มาเลยว่าใครชนะชนะเท่าไหร่มันมีของรางวัลให้นะมีผ้าพันคอนะครับของจริงนะครับเสื้อของจริงแล้วก็พวก แก้วยติของจริงนะครับเป็นของลิเวอร์พูลกับมาดริดแจกนะครับ ยังไงก็ขอฝากเว็บพนันที่ดีสุดในประเทศด้วยนะครับผมเว็บยูฟ่า147นะครับฝากถอนโอนก็มั่นใจได้รวดเร็วแน่นอนนะครับยอดเสียก็เป็นค่าคอมให้ลูกค้าไปเล่นต่อนะ และมีอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมด้วยเรามีบัตร5ใบ บัตร5ใบที่ว่าก็คือบัตรแดงเดือดในไทยนะครับ5ที่นั่ง นะมียอดเท่าไหร่ก็เดี๋ยวไปดูกันในกติกาของเว็บได้นะครับผม ยังไงขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ